แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆประหยัดได้นะครับ คือแอปพลิเคชัน Too Good To Go นั่นเองนะครับ ผมใช้บริการที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทางร้านอาหารเขาจะเลือกอาหารที่เหลือนะครับ แต่ละวันนะครับต้องช่วงตอนกลางวันแล้วก็ช่วงตอนเย็นนะครับ เขาก็จะมาให้เราเอากล่องไปนะครับ เป็นการลดขยะด้วยแล้วก็อันนี้นะครับ ปกติเขาก็จะต้องทิ้งเขาก็จะมาให้เรานะครับ ทุกวันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนกลางวันบ่าย 2ร้านอาหารปิด ผมได้มาจากร้านจีนนะครับ ราคาอยู่ที่4ยูโร49เซนต์นะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะได้อันนี้เป็นแหนมนะครับ มีซาโมซ่า มีไก่ แล้วก็ le riz cantonais นะครับข้าวผัดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสลัดนะครับ พร้อมกับน้ำสลัดเรียบร้อย แล้วก็ได้เนื้อมาด้วยนะครับ เนื้อผัดน้ำมันหอย ก็ 3 อย่างนี้นะครับ รวมแล้วก็ราคาอยู่ที่ 4.49 นะครับ เพื่อนๆลองใช้กันได้นะครับ แอปพลิเคชัน Too Good To Go นะครับ ครับวันนี้ประมาณ4ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ออกมา รับอาหาร Too Good To Go นะครับ ที่สั่งเอาไว้นะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับ8ยูโร90นะครับ8ฟรัง90นะครับ นี่นะครับก็ได้ซูชิมา 1 กล่องนะครับ ที่เหลือจากบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็สามารถก็คือต้องรับประทานเลยนะครับ ตอนเย็นนี้นะครับ เพราะว่าเป็นของที่เหลือจากบุฟเฟ่ต์แต่ว่าไม่ได้เป็นอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ เพราะว่าเหมือนเหลือที่บุฟเฟ่ต์ก็ไม่ได้มีคนรับประทานนะครับ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับ มีปอเปี๊ยะแล้วก็ไก่ทอดนะครับ ก็เป็น 2 อย่างนะครับที่ได้มาจากแอปพลิเคชัน Too Good To Go นะครับ สั่งเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มารับตอนร้านอาหารปิดแล้วนะครับ